เนี่ย มันก็ จะเป็นเรื่องของการร่างร่างภาพ เนาะร่างภาพ รูปทรง ทรงกรวย นะครับอ่ะเดี๋ยวดูกัน วิธีการร่างทรงกรวยเราเรารู้อยู่แล้วเนาะ เราก็ต้องลากเส้นแกนแนวตั้งเนี่ยลงมาก่อน ลากแบบนี้มา เพราะฉะนั้น เราจะวัดเลยว่าส่วนสูง จุดนี้ จนถึงส่วนที่เป็นฐานเนี่ย มันจะต้อง สูงเท่ากัน นะครับสมมติประมาณนี้แล้วเราก็ลองวัดต่อออกมาประมาณนี้ อ้าวแสดงว่าตรงนี้จะต้องลากลงมาถึงนี้อีกนิดนึง อันนี้คือเส้นแกนแนวตั้งนะครับเส้นแกนแนวตั้งทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะว่าจุดประสงค์มันมีไว้เพื่ออะไร อ่าแล้วก็ ลาก เส้น แนวนอนลากเส้นแนวนอนแบบนี้มา อ่าลากเส้นแนวนอนมา โดย ความยาวเนี่ย เราจะให้ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายก็คือฝั่งนี้เป็นเกณฑ์มาตรฐาน นะครับ อ่าจากจุดนี้ จากจุดตัดตรงกลางนี้นะครับมาถึงจุดนี้ อันนี้เราจะใช้เป็นเกณฑ์มาตรฐานเพื่อที่เราจะเอาไปวัดในฝั่งขวา แบบนี้ อันนี้ห้ามเบี้ยวนะนักเรียนอันนี้สำคัญมาก อ่าแล้วก็แตะในส่วนปลายนี้ไป นั่นแสดงเห็นว่า ฝั่งซ้ายและขวาเป็นยังไงครับ เท่ากันนะ ทีนี้เราก็ลาก จากส่วนที่เป็นส่วนยอดของมันเนี่ยลงมา เพื่อให้มาแตะตรงนี้ นะสังเกตดูการลากของครูเนี่ยครูจะจับโดยใช้ทุกมือสัมผัส แล้วลากไงครับเบาๆเห็นไหม ลากเบาๆลงมา ลากลงมา ให้มันมาแตะส่วนนี้ส่วนฐานตรงนี้ เราก็จับนี้วิธีการก็คือตัวเราจะต้องนั่งให้มันขนานกับตัว ส่วนที่เป็นส่วนยอดด้านบนนี้ นะครับอย่าไปหันข้างให้มัน ถ้าเราลากแบบนี้ รับรองเลยว่าเส้นที่เราลากเนี่ยมันจะตรง ครับแบบนี้ เอ่อซึ่งการฝึกการลากแบบนี้เส้นแบบนี้มันก็จะทำให้เราเอาไปใช้กับพวกวิชา การเขียนแบบหรือวิชาพวกการเขียนภาพทัศนียภาพได้ เห็นไหมมันก็จะมาถึงประมาณจุดจุดตัดพอดี ครูก็ร่างพาดเหมือนกัน แต่ในส่วนที่ครูร่างพาดเนี่ย เส้นมันไม่เข้มมากเกินไป เห็นไหมมันก็จะลบ ลบเคลียร์ออกไปได้ ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราลากไปเนี่ยเราทำไปเนี่ย บางทีพื้นที่งานมันอาจจะสกปรกเนี่ยนักเรียนอาจจะต้อง ลบ ไปด้วยนะครับเอาขอแปรงหน่อยแปรงปัดแปรงปัด แปรงหน่อยแปรง แปรงแปรง อ่า อย่าไปใช้มือมือเราปัดโดยตรงนะครับ อ่าเสร็จแล้ว เราก็จะ ลากจากจุดนี้ ฝั่งซ้าย และฝั่งขวาเนี่ย เข้ามาถึงบริเวณ จุดตัดด้านล่าง จุดตัดตรงนี้นะครับแล้วเราวัดเผื่อตรงนี้ไว้ก่อนก็ได้ ระหว่างจุดตัดตรงนี้มาถึงตรงนี้นี่คือความกว้างของวงรี นะเราก็วัดขึ้นไปด้านบน เห็นไหมตรงนี้ก็จะเท่ากันแล้ว บนและล่างเท่ากันซ้ายและขวาเท่ากัน นะครับ เราก็มาลากวงรี นี้ เราก็จะได้โครงสร้างของทรงกรวย อ่าแต่วิธีการทำในวันนี้ มันจะแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกัน นี่คือส่วนที่หนึ่ง ลองวัดลงมาดิ ส่วนที่หนึ่ง
โย
ส่วนที่สอง
จะต้องเลี้ยงนะถ้าหนูให้อะ
อ่านี่คือวัด
ขอเบิ่งหน่อย
หนึ่งส่วน
อีโน่จะเบิ่ง
วัดต่อลงมาสองส่วนและอันนี้คือส่วนที่สาม อันนี้คือส่วนแรก ส่วนแรกเราก็จะแค่ล่างเป็นส่วนโค้งแบบนี้มา อันนี้งานชิ้นนี้จะเป็นแนวตั้งนะลูก แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนที่เป็นความหนา
ถ้าพีโน่ลงไปไม่มีใครเชื่อเรา ทำไมอ่ะ
อ่า
ยากเหมือนกันนะเนี่ย อืม ร้อน
อืม
อันนี้ยากนะเนี่ย
ไม่ยากไม่ยาก เดี๋ยววัดวัดจากของครูไปก็ได้นักเรียนจะได้รู้ว่ามันควรจะกว้างสูงแค่ไหนอันนี้ เส้นนี้คือระยะห่าง ตรงเนี้ย เหมือนอันนี้เป็นหนึ่งชิ้นอันนี้คือหนึ่งชิ้นนึกออกไหม
เอาเอาโอเค
มันจะ มันจะเหมือนกับถูกผ่าทรานฟอร์มมันออกมา
ราตาทุย ฟังแล้วฟังอีกฟังต่อ
นะครับแบบนี้ ทีนี้ เราจะได้อันนี้คือโครงสร้างของมัน นี่คือโครงสร้างของมันแบบนี้
ใต้นี้ด้วย
ครับ อ่า เราก็จะแบ่งทั้งหมดเนี่ย ฝั่งละแปดช่อง เราจะแบ่งยังไงเราก็แบ่งครึ่งลงมา แบบนี้ นะ แบ่งครึ่งทั้งซ้ายและขวา ลงมาแบบนี้ มันได้หนึ่งสองสามสี่เห็นไหมครับ อ่ะแล้วเราจะทำไงอีกอะ ให้ได้แปดช่อง ทำไงต่อนักเรียน เราก็แบ่งนี่มันลงมาอีกแบ่งครึ่งอันนี้มาอีก แบ่งครึ่งนี้ลงมา แบ่งครึ่งอันนี้ลงมา ฝั่งซ้ายก็จะเป็นสี่ช่องแล้วเห็นไหมครับ อ่าแล้วก็มาแบ่งฝั่งขวาอีกครึ่งหนึ่ง อ่าแล้วก็แบ่ง ช่องสุดท้าย ช่องสุดท้ายแบบนี้ อ่ะมาดูกัน อันนี้แหละคือความสำคัญของมันตรงช่องนี้เมื่อโครงสร้างเสร็จแล้วช่องนี้เราจะลบออกทั้งหมด ช่องนี้เราจะลบออกทั้งหมด ขอกระดาษทิชชู่ให้ครูหนึ่งแผ่น รองมือกระดาษรองมือแหละ
เอาแม่มั่ง
ไม่มีเลยนะ
นี่ไปส่งนี่เห็นนี่แหละ
ใช้กระดาษ ไปไหนพี่โน่
อะไรวะเบบี้ทีมาใหม่แก
เอาทิชชู่ทิชชู่แห้งนะลูกไม่ไม่ต้องเอาทิชชู่เปียกนะ
ใช้กระดาษรองมืออย่างเดียวได้ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่ได้ได้กระดาษรอง
โน่ อะไร
มีทุเรียนด้วย
สลา สลาเรือตู
อยากได้สับปะรด เอาบ้างนะคะชอบ
อะไร
นี่จะซื้อยกบล็อกอยู่
นะ
นี่นี่จะซื้อยกบล็อกแล้วก็
เอาแผ่นเปิด เอาแผ่นที่มันเปิด
อ่ามา จะเอานี้ให้ครูลองมือ
ไม่ไม่ไม่ no no
อ๋อ
อ้าว
อาจารย์ลองดม
ไม่ได้มันต้องเอาปิดอีก
เฮ้ย สตรอเบอรี่
มันคือไอ้นี่แตงโม
เอาแตงโมเหรอ
มันคือสตรอเบอรี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไอโน่มันเอามาอีก
มันคือแตงโม
อ่ะ
นี้ไม่ให้คุณบอกงั้นเอา
แล้วนี่คืออะไร
ดูนะลูก
แตงโมเดี๋ยวตัดให้
นี่น้องคือมีเมสนี่ไง
ไม่แม่แล้วอันนี้คืออะไร
แม่ปีโน่รู้อ่ะ
อ่ะ
นี่ค่ะนี่ไงน้องมีเมส
เมื่อเราได้โครงสร้างแล้ว
แม่ปีโน่รู้นะ
อันเนี้ยจำได้ไหมที่เราไล่แถบช่องน้ำหนัก
เออนี่ลอง
เราไล่แถบช่องน้ำหนักไปนะ เราก็จะลงมาแบบนี้ อันนี้คือช่องที่หนึ่ง
อย่าบอกนะว่า <laughs> ไม่นะ
มีใครเอากระดาษรองมือไหม จะได้ตัดรอบเดียว
แย่ละแบบนี้
นี่คือช่องที่หนึ่ง
โอ้ my god ดิฉันยังไล่ไม่เป็นเลย
อันนี้คือช่องที่สอง
อ่ะจานของจานใช้พอดีไหม
อันนี้คือช่องอันนี้คือช่องที่สาม
พอดีไหม
หืม
อันนี้คือช่องที่สาม
ลอง
ดูให้ดีนะว่าครูจะลงค่าระดับน้ำหนักแบบไหนบ้าง
โอ้ยตั้งหูอยู่นี้เองนะ
อ่านี่คือช่องที่สาม
อืม
อันนี้คือช่องที่สี่
ดูเข้มไหวจัง
สี่ สี่กับสามเนี่ยมันยังเท่ากันอยู่เห็นไหม นั้นตัวช่องที่สี่เนี่ยก็ต้อง คัดน้ำหนักไปอีกนิดนึง อันนี้มันจะทำให้เราเข้าใจในเรื่องของแสงเงาของรูปทรงเนี่ยได้ง่ายขึ้น อืม อันนี้ หนึ่งสองสามสี่ อันนี้ห้า
ดึงลงลงลง ดอก
ตายแล้ว
ช่องที่ห้า มันไม่ได้ยากหรอก อันนี้คือโคตรจะเบสิกเลยลูก
อืม
เดี๋ยวพอรูปทรงมันมาประกอบกันเดี๋ยว มันจะ อันนี้กว่านี้ ช่องที่ห้า
ไม่นะ
เพราะฉะนั้นวิชาเนี้ยหนูจะดองงานไม่ได้นะ ถ้าหนูดองงานปุ๊บ มันจะดูยากขึ้นมาทันที
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้ช่องที่หก
โอ้มีการไล่เฉด
มันอันนี้มันแค่กี่ช่อง แปดช่องใช่ไหม
ที่เราทำกันไปสิบสองช่อง
เออ ที่หนูทำมันสิบสองช่องใช่ไหมลูก
ใช่
ทำไมตัวนี้มันเตี้ยวะ
อ่า
เดี๋ยว
ไอตัวที่เป็น
พอขอความช่วยเหลือ
ที่เป็นช่องตรงนี้ช่องรอยต่อตรงนี้มันจะต้องพลิกข้อมือมาเพื่อที่จะลากเส้นตรงนี้ลงมา
ใช่ความช่วยเหลือใช่ ทำไงนะนะขอความช่วยเหลือ
เล็มเล็มหนัก
อ่า เพิ่มหน่อย สังเกตว่าครูจะคัดน้ำหนักคัดน้ำหนักก็คือการเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอ่ะ โดยใช้ลักษณะเส้นที่มันเฉียง นะ เดี๋ยวช่องที่เจ็ดเนี่ยช่องที่เจ็ดเนี่ยจะเข้มสุด อ้าวเข้มสุดเพราะอะไรเดี๋ยวดูนะครับ
ทำเลยนะ ก็เป็นไง ก็จะใช้งาน ต่อไปคือขยับแล้ว อันนี้เท่าไหร่
ช่องที่เจ็ดจะเข้มสุด เข้มสุดแต่ว่าไม่ถึงขั้นที่แบบเป็นน้ำหนักสีดำเนาะ
เราจะซื้อไหน ซื้อเลย ฮะ จะซ่อมไหม ทำไม่
เนี่ยวันนี้ครูให้ทำแค่เนี้ย สัปดาห์หน้ามาทำอันนี้ สัปดาห์นี้ร่างโครงสร้างให้จบแล้วก็ลงน้ำหนักแค่แปดช่องเนี่ย
ข้างบน
ข้างบนไม่ต้องทำข้างบนปล่อยเลย อันนี้เราจะเป็นการไล่ค่าระดับน้ำหนักโดยการแยกเป็น
เยอะว่า
บัว
เพลนช่อง
ถ่ายสองหน้า ถ่ายรูปเป็นรูป
ถ่ายลงกลุ่มเลยกัน
งง
ถ่ายลงกลุ่มลงภาพแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูอัปโหลดลงใน YouTube ให้ เนาะ หนูก็เอาไว้ดูแบบทบทวน
เหมือนตาป้านั่งทาน
อ่านี่คือช่องที่เจ็ดใช่ไหมที่ครูบอกว่ามันเข้มสุดเพราะฉะนั้นไอช่องที่แปดเนี่ย ช่องที่แปดและช่องที่หกมันจะเป็นค่าระดับน้ำหนักเดียวกัน เออเธอรู้ไหมว่าทำไมมันถึงต้องเป็นค่าระดับน้ำหนักเดียวกัน
มันเป็นแสงตกกระทบจากด้านหลัง
เออใช่เพราะว่ามันเป็นมันเป็นแสงตกกระทบเออแสงตกกระทบจากวัตถุใกล้เคียงหรือที่เราเรียกกันว่า reflect นั่นเอง reflect
กิ้งกือ
อะไร
อืม
อะไร
แก
บัวทำไมมานี่ต่อยต่อยแกไม่รอดแน่ถอยที่บัว
มันหนีแล้ว
ขออนุญาตนะครับ
อ่าค่อยๆจับน้องออกไป
มันจะคำว่านอน
จับน้องออกไป
ใช้อะไรอ่ะ
น้อง
ใช้รองเท้าจ้ะ
ถามว่าครูกลัวไหม
แปลก
ครู เออ นั่นแหละนั่นแหละกำ กำเขาเรียกกำติดจรวดลูก
อีเกลือกูแล้ว
เนี่ยครับ สัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้เอาแค่นี้พอ โอเคไหม
โอเคค่ะ
วิธีการอ่ะทบทวนก่อนเราลากเส้นแกนลงมาเส้นแกนแนวตั้งถูกไหมครับพอเราได้เส้นแกนแนวตั้งแล้วเราก็เป็นเส้นแกนแนวนอนโดยเราวัดจากฝั่งด้านซ้ายก่อน ก็คือเราจะ จากจุดนี้ตรงกลางนี่ มาถึงด้านซ้ายจุดด้านซ้าย พอเราได้อย่างนี้แล้วเราก็มาวัดด้านนี้ต่อ ทั้งซ้ายและขวามันก็จะเท่ากันถูกไหมครับ แล้วก็วัด ด้านล่างส่วนฐานด้านล่างจากจุดนี้มาถึงจุดนี้ อ่าแล้วก็วัดต่อจากจุดนี้มาถึงด้านบนมันก็จะได้ เส้นที่เป็นส่วนโค้งของ วงรี เนาะ อ่าพอได้นี้มันก็จะเป็นโครงสร้างทรงกรวยแล้วเราก็มาแบ่ง ส่วนที่หนึ่ง นะ ส่วนที่สอง อ่าแล้วก็ส่วนที่สามมันจะได้เป็น หนึ่งสองสามแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็มาแบ่งครึ่ง มาแบ่งครึ่งก่อนทั้ง ขวาและซ้ายมันก็จะได้เป็นสี่ช่องแรกก่อน แล้วก็แบ่งครึ่งลงไปอีก อย่างละครึ่งลงไปอีกมันก็จะได้เป็นทั้งหมดแปดช่องพอดี นะครับเสร็จแล้วเราลบส่วนนี้ออกเราลบส่วนนี้ออกไป ลบส่วนนี้ออกไปให้สะอาดเลยเพราะอันเนี้ยเราจะมาทำสัปดาห์หน้า นะ ลบนี้ออกไปเสร็จแล้วเราก็มาไล่ค่าระดับน้ำหนักอันนี้ก็คือเป็นน้ำหนักที่หนึ่ง ในช่องที่หนึ่งอันนี้ช่องที่สองก็เป็นน้ำหนักที่สอง อันนี้ก็เป็นน้ำหนักที่สาม อันนี้เป็นน้ำหนักที่สี่ อันนี้เป็นน้ำหนักที่ห้า อันนี้เป็นน้ำหนักที่หก เพราะนั้นเข้มสุดคือช่องที่เจ็ด นะครับส่วนน้ำหนักที่แปดและหกเนี่ยมันก็คือเท่ากัน อันนี้จะเท่ากันเนาะ ที่มันมันต้องเท่ากันเพราะว่ามันเป็นส่วนที่มันเป็น reflect คือแสงสะท้อนจากวัตถุใกล้เคียงที่มันสะท้อนออกไปกรณีที่วัตถุอันเนี้ยมันวางอยู่บนพื้นสีขาวหรือมีวัตถุสีอื่นที่มันอยู่ใกล้เคียงเนี้ยมันก็จะสะท้อนเข้าไป ถ้ามองเห็นเป็นสีมันก็จะมองเห็นได้ชัดนะครับ ประมาณนี้เนาะมีใครจะถามไหมลูก มีใครจะถามไหมและห้ามนอนในห้องเรียนวันนี้อืมจะฟ้องครูออยโอเคนะครับอ่าเชิญแยกย้าย
โมเมสิ